นะคะ
ครับ
อ่ะจากเรื่องของลิ้นจี่พาไปอีกหนึ่งงานละกันค่ะคุณผู้ชมงานมะม่วงนะคะจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับงานวันมะม่วงและของดีเมืองเชียงใหม่สนับสนุนช่องทางการจำหน่ายและเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานวันมะม่วงและของดีเมืองเชียงใหม่ครั้งที่ 11 ประจำปี 2565 ค่ะโดยมีนายศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นแหล่งปลูกมะม่วงที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับโดยมีพื้นที่ปลูกมะม่วงจำนวน 710,000 ขออภัยครับ 71,674 ไร่ผลผลิตจำนวน 64,711 ตัน พันธุ์มะม่วงที่สำคัญนะครับคือน้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์ 4 โชคอนันต์มหาชนกจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทำให้การส่งออกลดน้อยลงและมะม่วงราคาตกต่ำการจัดงานในครั้งนี้นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนมะม่วงครับจากปัญหาผลผลิตและการส่งออกโดยสนับสนุนช่องทางการจำหน่ายให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและยังเป็นการประชาสัมพันธ์และจัดตลาดจำหน่ายผลผลิตมะม่วงของดีเมืองเชียงใหม่สู่ผู้บริโภคครับ
งานนี้นะคะนอกจากมะม่วงสดๆแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากมะม่วงกล้าพันธุ์มะม่วงนะคะ การแปรรูปมะม่วงต่างๆรวมไปถึงของดีของเมืองเชียงใหม่จากทั้ง 25 อำเภอมาจำหน่ายในงานนี้ด้วยนะคะจัดต่อเนื่องตั้งแต่ 6 ถึง 10 มิถุนายนนี้สามารถไปเที่ยวชมงานได้ที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อุดมสมบูรณ์ในช่วงนี้ของกินผลไม้ก็
ค่ะของกิน